ราชดำเนินซุปเปอร์ไฟท์นัดสุดยิ่งใหญ่ครับประจำวันศุกร์ที่ 28 ตุลาคม 2565 ครับซึ่งคู่เอกครับเป็นคู่ชูโรงระหว่างบัวขาวกับชาโตะครับ สำหรับคู่มวยครับก็จะมีคู่ที่1ครับซัดดาเนียลูกสายกองดินครับพบกับฟาเอเซฟาลีคู่ที่2ครับเป็นดวงดาวน้อยลูกสายกองดินพบกับมงกุฎเพชรแต๋วเมืองลุง คู่ที่3ครับเป็นมิเกลเฟอร์นันเดสพบกับมีตานิสภูกองครับ คู่ที่4เป็นกำไลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับฟ้าลิขิตสิงห์มนัสศักดิ์ คู่ที่5เป็นคู่มวยที่น่าดูอีกคู่หนึ่งครับน่ารักสจโต้งปาจีนพบกับธงหน้ารถภูทองครับซึ่งคู่นี้ครับมองที่น่ารักครับน่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับในไฟนี้เพราะว่าด้วยหลักเหลี่ยมฝีมือมวยครับและก็สภาพร่างกายช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างสดครับ คู่ที่6ครับรุ่งลาวีศิษย์สองพี่น้องพบกับมุสซาทาเมกา คู่นี้ครับน่าจะเป็นคู่มวยที่สูสีเหมือนกันกับอีกคู่หนึ่งครับสลับคู่รุ่งลาวีกับมุสซาทามาเกต้าครับแต่ท้ายๆครับก็น่าจะเป็นรุ่งลาวีครับที่จะสามารถเฉือนชนะไปได้ครับ คู่ที่7ครับเป็นธนันชัยศิษย์สองพี่น้องพบกับโมฮัมหมัดวีนัมมวยไทยครับซึ่งคู่นี้ครับทางด้านโมฮัมหมัดนี่ก็ถือว่าเป็นมวยที่มีหัวจิตหัวใจดีครับสภาพร่างกายและก็ท่าทรหดก็ถือว่าค่อนข้างดีครับแต่ด้วยความสูงใหญ่และก็ความเป็นมวยของธนันชัยวันนี้ดูว่าน่าจะผ่านได้ครับไปที่ธนันชัยนะครับ คู่ที่8ครับเป็นคู่มวยที่น่าดูมากๆอีกคู่หนึ่งครับเป็นการแก้มือล้างตากันครับระหว่างรุ่งกิจบอลุ่งโลดพบกับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะในพิกัด140 ปอนด์ซึ่งทางด้านรุ่งกิจครับเคยชนะคะแนนมานะครับสำหรับคู่นี้รุ่งกิจครับก็เป็นมวยเพศมวยฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายครับวงในนี่ก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีครับฟอร์มหลังนะครับก็สามารถเก็บชัยชนะได้มาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับรุ่งกิจสภาพร่างกายก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ3ฟอร์มหลังของรุ่งกิจนี่ถือว่าสดมากๆครับก็มีชนะน็อกยกที่3นั่นฉัตรเพชรสจโต้งปาจีน ชนะคะแนนทางด้านทักษิณเล็ก DN มวยไทยยิมฟอร์มล่าสุดครับมาพลิกแพ้คะแนนนั่นชูเจริญดาบรันสารคามมาล่าสุดครับสำหรับทางด้านรุ่งกิจ ส่วนด้านคู่ชกวันนี้ครับเป็นทางด้านยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะครับสำหรับยอดเหล็กเพชรครับก็ถือว่าเป็นมนุษย์หินอีกคนหนึ่งครับเป็นมวยประเภทขาแรกขาลุยครับประเภทเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดหัวจิตหัวใจดีครับมีลูกขู่และก็การออกอาวุธในช่วงหลังๆนี้ก็ถือว่ามีศอกที่ค่อนข้างอันตรายนะครับสำหรับยอดเหล็กเพชร3ฟอร์มหลังของยอดเหล็กเพชรครับก็มีแพ้คะแนนนั่นก้าวหน้าสจโต้งปาจีนชนะคะแนนนั่นแสงมณีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมล่าสุดครับมาฟันศอกครับสามารถชนะคะแนนด้านกุหลาบดำสจเปียกอุทัยไปได้ครับที่จังหวัดบุรีรัมย์มาล่าสุดครับ สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างรุ่งกิจบอลุงโลดพบกับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะ มวยเชิงรับปะทะมวยเชิงลุกครับรุ่งกิจก็มีลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายและก็มีเข่ากระทุ้งครับวันนี้ครับในนัดนี้ดูว่าน่าจะมีลูกเข่ามาเป็นลูกทีเด็ดนะครับสำหรับรุ่งกิจยอดเหล็กเพชรครับก็มีเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดครับหัวจิตหัวใจดีร่างกายดีครับและก็มีลูกขู่ครับอาวุธถือว่าหนักแรงครับ สำหรับคู่นี้ครับส่วนตัวยังชอบที่ด้านรุ่งกิจบอลุงโลดนะครับที่ชอบที่ความสูงยาวของรุ่งกิจนะครับดูว่ามีลูกขวางค้ำแทงแล้วก็มีลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายวันนี้น่าจะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ครับที่ชอบที่รุ่งกิจบอลุงโลดครับ คู่ที่8ครับเป็นคู่เอกและก็เป็นคู่ไฮไลท์ของรายการเป็นการพบกันระหว่างบัวขาว บัญชาเมฆพบกับโยชิฮิโร่ชาโตะครับ สำหรับคู่นี้ครับเคยชกกันในศึก K1 นะครับทางด้าน ชาโตะครับเคยชนะน็อกบัวขาวมาแล้วก็เป็นการแพ้น็อกครั้งแรกในชีวิตของด้านบัวขาวด้วยนะครับสำหรับบัวขาวครับก็ถือว่าเป็นนักมวยที่มีอาวุธมวยแล้วก็การโชว์ศิลปะมวยไทยครบเครื่องครับไม่ว่าจะเป็นลูกหมัดเท้าเข่าศอก ถือว่าเป็นนักมวยที่กล้าออกอาวุธและก็ออกอาวุธได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับบัวขาว บัญชาเมฆส่วนชาโตะครับก็ถือว่าเป็นนักมวยที่หลากหลายครับเตะขวาต่อยขวามีลูกต่อยหมัดครับแล้วก็หัวจิตหัวใจดีครับอายุปัจจุบันก็41ปีครับ สำหรับคู่นี้ครับส่วนตัวยังชอบที่นั่นบัวขาวนะครับเพราะว่าชกที่เมืองไทยชกที่ประเทศไทย โอกาสที่ชาโตะจะมากินบัวขาวที่เมืองไทยง่ายๆนี่ดูว่าเป็นไปได้ยากนะครับวันนี้ครับที่ชอบที่บัวขาว บัญชาเมฆครับจะใช้ลูกหมัดเท้าเข่าศอกและก็สามารถชนะทางด้านชาโตะไปได้ครับยังชอบที่บัวขาว บัญชาเมฆนะครับสามารถติดตามการรับชมการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางช่อง Workpoint นะครับช่อง 23 ตั้งแต่เวลา 21:15 น.เป็นต้นไปนะครับ